ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนัดพิเศษนะครับมีมติให้นายนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาลปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีรักษาการแทนนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรขณะเดียวกันก็เตรียมยื่นเรื่องให้คณะกรรมการกฤษฎีกาและศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยกรณีที่มีรัฐมนตรีบางคนพ้นตำแหน่งไปแล้วในขณะร่วมลงมติโยกย้ายนายถวิลเปลี่ยนศรีนายพงเทพเทพกาญจนารองนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยนายธงทองจันทรางศุขปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีตั้งข้อสังเกตกรณีคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญให้รัฐมนตรีพ้นจากตำแหน่ง 10 คนพร้อมกับนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรว่ามีรัฐมนตรีบางส่วนพ้นจากตำแหน่งในขณะที่ร่วมลงมติโยกย้ายนายถวิลเปลี่ยนสีไปแล้วจะสามารถดำรงตำแหน่งในปัจจุบันซึ่งเป็นตำแหน่งใหม่ได้หรือไม่ ซึ่งรัฐบาลก็จะส่งเรื่องให้คณะกรรมการกฤษฎีกาตีความและสอบถามไปยังศาลรัฐธรรมนูญต่อไป
ท่านรัฐมนตรียุทธศักดิ์ ศศิประภาเนี่ยนะครับ ท่านดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะในยิ่งลักษณ์หนึ่ง ต่อมาเปลี่ยนตำแหน่งเป็นรองนายกรัฐมนตรี แล้วก็พ้นจากตำแหน่งรัฐมนตรีไปเลย พ้นไป9 เดือนแล้ว แล้วเพิ่งจะกลับมาเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม แต่หลายท่านก็เปลี่ยนตำแหน่งจากเดิมเนี่ยนะครับคือสมมติยกตัวอย่างบางท่านเป็นรัฐมนตรีเนี่ย นะว่าการกระทรวงการคลัง แล้วก็พ้นจากตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังไปเป็นรัฐมนตรีอีกกระทรวงหนึ่ง แต่ทำนองนี้ก็จะมี อยู่เยอะครับ
รวมถึงตำแหน่งของนายกด้วยไหมคะที่ตอนนั้นยังไม่ได้ควบรัฐมนตรีกลาโหม
ของท่านนายกนี่จะเป็นอีกกรณีหนึ่งนะครับเพราะว่าท่านเป็นนายกรัฐมนตรีตำแหน่งเดียวในตอนยิ่งลักษณ์หนึ่ง ต่อมาท่านเพิ่งมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมอีกตำแหน่งหนึ่งด้วยอันนี้จะอีกแบบหนึ่ง แต่รัฐมนตรีหลายท่านเนี่ยนะครับ เป็นรัฐมนตรีที่พ้นไปแล้วนะฮะตำแหน่งนั้นพ้นไปแล้วแล้วก็ได้รับแต่งตั้งในตำแหน่งอื่นก็มีหลายท่านก็จะถามศาลรัฐธรรมนูญว่าความหมายที่ศาลท่านวินิจฉัยเนี่ยในกรณีอย่างนี้นะครับความหมายของท่านคืออะไร
นอกจากนี้ที่ประชุมครม.นัดพิเศษยังมีมติมอบหมายให้นายนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ปฏิบัติหน้าที่แทนนายกรัฐมนตรีและจะดำเนินการให้เกิดการเลือกตั้งใหม่โดยคณะรัฐมนตรีที่เหลืออยู่จะทำหน้าที่รักษาการต่อไปซึ่งจะร่วมกับกกต.ในการกำหนดรายละเอียดวันเลือกตั้งและเมื่อมีรัฐมนตรีชุดใหม่จะถือเป็นการสิ้นสุดการทำหน้าที่ทางนี้ต้องรอความชัดเจนในการหารือกับประธานกกต.ช่วงบ่ายของวันที่ 9 พฤษภาคมต่อไป
ซึ่งแน่นอนรัฐบาลรักษาการก็มีหน้าที่หลักๆอยู่2เรื่อง เรื่องที่1คือเรื่องที่จะต้องให้มีการเลือกตั้ง หรือให้มีรัฐบาลใหม่ให้เร็วที่สุดนะครับ นั่นก็คือรัฐบาลใหม่ที่ถูกต้องตามกฎหมายตามรัฐธรรมนูญก็ต้องมีการเลือกตั้งนะครับ เมื่อมีรัฐบาลใหม่เรียบร้อย รัฐบาล รักษาการนี้ก็จะหมดหน้าที่ไป อันนี้ก็เป็นข้อที่1ก็คือเรื่องเกี่ยวกับให้มีการเลือกตั้งนะครับ โดยรวดเร็วนะอย่างรวดเร็ว ตอนนี้ก็ต้องประสานงานกับกกต.ไปครั้งหนึ่งนะครับ
จากการตรวจสอบรายชื่อรัฐมนตรีผู้เข้าร่วมประชุมคณะรัฐมนตรีของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร นายกรัฐมนตรีนะครับในวันที่ 6 พฤษภาคม 2554 ในการลงมติแต่งตั้งโยกย้ายนายถวิลเปลี่ยนศรีจนต้องพ้นตำแหน่งประกอบด้วยนายกิติรัตน์ ณ ระนอง รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนายสุรพงษ์โตวิจักษณ์ชัยกุลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีต่างประเทศนายปลอดประสบสุรัสวดีรองนายกรัฐมนตรีพลตำรวจเอกประชาพรหมนอกรองนายกรัฐมนตรีนายสิริวัฒน์ขจรประสาทรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พลเอกยุทธศักดิ์ศศิประภารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมนายสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนาวาอากาศเอกอนุดิษฐ์นาครทรรพรัฐมนตรีว่าการกระทรวง ICT ขณะเดียวกันนะครับก็ยังมีคณะรัฐมนตรี 24 คนนะครับที่ยังสามารถปฏิบัติหน้าที่ต่อไปจนกว่าจะมีการเลือกตั้งและรัฐบาลชุดใหม่ส่วนใหญ่ก็เพิ่งได้รับการแต่งตั้งในการปรับคณะรัฐมนตรีในรัฐบาลยิ่งลักษณ์ 5